หักแล้วครับพี่น้องหักแล้ว มึงไม่อยากมาเนี่ยมาตัดต้นไม้นะ ฮะ ลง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 โอ้โอ้โอ้
มือออกเด้อ บ่มีหยังก่อไฟ แต่ถึงไปนั่งที่ลงท่าเลย ระวังมีเหลี่ยมเนี่ย
โอ้ครับหกคักหกนะครับต้นนี้1,500ต่อไปต่อมาขอ2,000ใน2,200นะ เวียกตัดต้นไม้เล่นแล้วพี่น้อง ช่วงนี้โควิด งานกับบ่มีเฮ็ด <laughs> งานว่างเจ๊ว่างานว่าง เลยพากันมาตัดต้นไม้เรื่องกบกบเนี่ย อยู่ที่สูงเด้เนี่ย <laughs> ไอ้แม่ตัว เพิ่นว่าเอาให้เบิดได้ต้นนี่ว่าซั่น เพิ่นน่ะโอ้เต็มอยู่เพิ่นน่ะ
บ่เหลือ ที่จะไปเผาถ่านพร้อม ไปเดี๋ยวเรียนว่า
<laughs> ใครต้องการตัดต้นไม้เด้อติดต่อมาเด้อ
เผาถ่านพร้อม
เออ
ไม่น่า
โอ้ยเพิ่นน่ะเกือบสองคูอ้อมล้อมอยู่นั่น อยู่สูงอยู่เด้นี่ <laughs> นี่แหละชีวิตเฮาจังบ่ตกต่ำ <laughs>
เฮ็ดงาน
ชีวิตเฮาบ่ตกต่ำแล้วเนี่ย ตกสูงๆเอา บักตากบพุ่นนะพี่น้องบักตากบเออบักตากบนี่นี่ แซ่บอีหลีว่ะ ไปเฮาซ้ำมันคำ ครับนั่งให้กำลังใจครับ <laughs> ให้กำลังใจ พี่เพิ่น <laughs> เอาให้แล้วนะเฮามื้อนี้ตัวนี้ฮอดคำพอดี
ทำยัง ครึ่งชั่วโมงก็แล้ว
<laughs> นี่กวดอีกนี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะกวดใบไม้ลงอันนี้อีก ไปไปตันตัวไปเฮาจังมาเอาต่อ